จะเป็นการเลือกตั้ง โดยที่ ตัวผู้ยึดอำนาจมาเนี่ย จะบอกเลย จะให้เลือกเมื่อไหร่ใช้กติกาอะไร
อืม
แต่ครั้งนี้ไม่ใช่เพราะผู้ยึดอำนาจมาเขายึดเสร็จแล้วเนี่ยเขาโยนออกไปให้กับสสรไปทำแล้วออกมาในทิศทางที่ก็ไม่มีใครสามารถจะไปกำหนดมันได้มากนัก
ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นเมื่อตัวผู้ยึดอำนาจเองยังไม่สามารถกำหนดมันได้เลยเนี่ย ก็แปลว่าตัวบรรดานักการเมืองนักเลือกตั้งทั้งหลายเองก็ไม่รู้จะ กติกาออกมาหน้าตาอย่างไร
อือฮึอือฮึ
การเตรียมการของเขาเนี่ยจึงต้องเตรียมเพื่อรองรับสารพัดเผื่อไว้สารพัดอย่างเลย
ค่ะ
ว่าอันนู้นอาจจะเกิดอันนี้อาจจะเกิด การรวมกลุ่มทางการเมืองในครั้งนี้จึงผมคิดว่าหน้าตายังไม่ใช่เรื่องการรวมพรรคการเมือง
เป็นแค่รวมกลุ่ม
เป็นแค่รวมกลุ่ม รวมกลุ่มรวมพลังรวมอำนาจเอาไว้ก่อน
รวมบุคคล อืม
รวมโอกาสเพราะต้องเผื่อเหลือเผื่อขาด
ค่ะ
และต่อให้รวมเสร็จแล้วเนี่ยนะครับพอกติกาออกมาการแบ่งเขตเลือกตั้งออกมาชัดก็จะเกิดปัญหาใหม่สำหรับนักการเมืองแท้ๆก็คือว่า พื้นที่ทับซ้อน
ค่ะ
ในพื้นที่นี้เขาให้ลงได้แค่3คนแต่ว่าเมื่อ2กลุ่มนี้มารวมกันเลยทำให้มีคนที่ควร
ค่ะ
อ้างตัวว่าควรจะได้ลงตั้ง5 คนในสุดต้องคัดออก2เพื่อจะเอาไว้3เนี่ยในสุดก็จะเกิดการถกเถียงทะเลาะกัน
ค่ะ อืม
ถามว่าเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นเฉพาะการรวมกลุ่มของกลุ่มการเมืองหรือไม่บอกว่าไม่พรรคการเมืองก็มีไอ้เรื่องแบบนี้
ทับซ้อนกันนะคะอืม
ทับซ้อนกันมันก็มีกันทั้งนั้นนะครับเป็นแต่เพียงว่าเวลาที่อยู่กับพรรคการเมืองนั้นเนี่ยเวลาเขาขยับตัวอะไรต่างๆกฎระเบียบมันมีชัด
อืม ค่ะ
มันต้องแสดงออกมันต้องยื่นใบลาออกมันต้องอะไรต่างๆให้เรียบร้อยแต่พอเป็นกลุ่มการเมืองปั๊บเนี่ย การจะอยู่จะไปเนี่ยบางที ไม่พูดไม่จาก็หายไปเฉยๆได้
อ่าใช่ใช่
นะฮะมันก็ทำให้ไม่ชัดเจนดังนั้นผมคิดว่าการรวมกลุ่มรวมก้อน
อืม
ดีในแง่ที่ว่า รู้ว่ามันมีกลุ่มพลังกองอยู่ที่ไหนบ้าง
ค่ะ
แต่ถ้าจะให้ดีก็ควรจะจัดตั้งให้เป็นพรรคการเมืองซะ
ค่ะ
หรือจะไปเข้าเป็นส่วนใดส่วนหนึ่งของพรรคการเมืองที่มีอยู่แล้วถ้าหากว่าไม่ขัดข้องต่ออุดมการณ์และนโยบายของเขาก็ทำไป
ค่ะ
เพราะว่าถ้าทำได้ยิ่งมากอย่างนั้นประชาชนก็จะมองการเมืองด้วยความรู้สึกว่า ดูง่าย ดูง่ายควบคุมกำกับติดตามง่าย
ค่ะ
ถ้าหากว่าการเมืองทำให้เหมือนกับดูยากติดตามควบคุมยากชาวบ้านจะไม่รู้สึกว่าการเมืองเป็นของที่น่าพึ่งน่าหวังและใช้ประโยชน์
อืม อืม
เขาก็จะเริ่มยิ่งปฏิเสธการเมืองที่ผมเมื่อกี้ก่อนเบรกอธิบายไปว่าถ้าระบบการเมืองไม่ซ่อมตัวมันเองในระบบการเมืองประชาธิปไตยแบบตัวแทน
ค่ะ
คือต้องไปผ่านการเลือกตั้งเข้ามาแล้วฉันเป็นตัวแทนของประชาชนนะไม่ว่าจะเป็นตัวแทนจากสวตัวแทนจากสสก็ตาม
ค่ะ
ถ้าไม่ปรับปรุงตัวเองให้ดี การเมือง อาการประชาธิปไตยระบอบตัวแทนนี้จะเสื่อมสลายไปด้วยตัวของมันเอง
ค่ะ
และจะมีของอื่นเข้ามาแทน
อืม
ซึ่งก็จะไปสู่ทางเลือกที่คนไทยยังไม่แน่ใจว่าพร้อมแล้วหรือยัง
อืม
ทางหนึ่งก็คือกลับไปสู่แนวระบบเดิมวงจรอุบาทเดิมคือในที่สุดก็เมื่อไปทำการคอร์รัปชันทุจริตกันมากๆถอนทุนคืนก็จะถูกนักการชาวบ้านเนี่ยต่อว่าต่อขานแต่ไปทำอะไรเขาไม่ได้เพราะเขาอ้างว่าเขาเป็นตัวแทน แล้วก็ต้องไปเรียกอำนาจข้างนอกเข้ามาล้มมัน
อืม
ไม่ว่าจะเป็นรัฐประหารหรือว่าปฏิวัติอะไรก็สุดแท้แต่หรือแม้กระทั่งจลาจลกันขึ้นมาก็เป็นเรื่องที่ไม่มีใครปรารถนาจะเห็น
ค่ะ
อีกทางเลือกหนึ่งคือการมองไปว่าการพัฒนาแค่การเมืองภาคนักการเมืองที่เป็นตัวแทนผ่านการเลือกตั้งเฉยๆไม่พอหรอกมันต้องก้าวไปสู่การช่วยวางพื้นฐานให้เกิดการเมืองภาคพลเมืองมากขึ้น แล้วมันจะกลายไปสู่ระบบประชาธิปไตยทางตรง คนไทยวันนี้ เริ่มคุ้นมากขึ้นละ นู่นก็ต้องประชาพิจารณ์นี่ต้องประชามติและผมก็เชื่อว่าจะมีศัพท์ใหม่ๆตามขึ้นมาเรื่อยๆจะมีกระบวนการใหม่ๆกระบวนการทางสิ่งแวดล้อมกระบวนการคุ้มครองผู้บริโภค
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ
กระบวนการ CL อย่างเช่นกรณีสาธารณสุขอย่างเงี้ยไม่เป็นของที่คนไทยมีความรู้สึกว่า เป็นการกระทำที่ รู้สึกว่าเขามีส่วนร่วมได้มากขึ้นเขากดดันแล้วมันทำให้เกิดอะไรขึ้นโดยไม่ต้องไปผ่านตัวแทนท่าเดียว
อืม ค่ะ
เขาแสดงออกของเขาเองได้
ค่ะค่ะ
ประชาธิปไตยทางตรงจึงเป็นอีกทางหนึ่งครับที่ผมเชื่อว่าในโลกที่มันก้าวหน้ามาสู่การสื่อสารได้คล่องตัวอย่างนี้เนี่ย
ค่ะ
มันมีเวทีให้ทำได้แยะ
อืม
เวลานี้เนี่ยมีคนที่ไปเติบโตอยู่บนอินเทอร์เน็ตเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ใหญ่โตมากมายเลย
ค่ะ
ชื่อเสียงเรียงตัวอาจจะไม่มีใครรู้จักแต่ว่า นามสมมุติอันนี้เป็นที่รู้จัก
เน็ตเนมอืม
nickname ในเว็บไซต์มีคนอ่านเป็นล้านๆคนทั่วโลกอย่างนี้มันมีพลังพลังไม่ได้อยู่ที่ตัวคนคนนี้ฮะพลังอยู่ที่มันสมองวิธีการอธิบายแล้วทำให้คนอื่นๆไปเห็นจินตภาพนั้นร่วมกันแล้วเขาเห็นว่าใช่มันเป็นไปได้
อืม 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 ค่ะ อืม ค่ะ
มันไม่ต้องถึงขนาดมานั่งออกทีวีไม่ต้องไปยืนปราศัยไฮปาร์ค
ค่ะค่ะ
แต่เป็นการเขียนบทความเขียนข้อความสั้นๆเพื่อสร้างแรงจูงใจสร้างแรงบันดาลใจและสร้างจินตนาการให้คน แล้วพลังนี้เป็นพลังใหม่ครับ
อืม
ยิ่งใหญ่กว่าสภา
ค่ะ
ยิ่งใหญ่กว่าการเมืองแบบในรูปแบบ
ค่ะ
เพียงแต่ว่าต้องทำให้การเคลื่อนตัวของพลังนี้เนี่ยยืนอยู่บนฐานของศีลธรรมยืนอยู่บนฐานของจริยธรรมที่ดี
อืม
มองเห็นนโยบายสาธารณะเป็นที่ตั้ง
ค่ะ
เมื่อพูดออกมาอะไรแล้วมันแฟร์อะไรนี่มันเป็นธรรมเนี่ยประชาชนเขาเห็นเองละทีนี้แล้วเขาบอกว่าโอ๊ยงั้นฉันไม่ต้องไปรอสสของฉันละฉันจะเรียกร้องให้รัฐบาลหรือผู้มีอำนาจทำเรื่องนี้ทันทีเช่นนะครับ
ค่ะ ค่ะ อืม
ถ้าเราให้ความรู้กับประชาชนโดยตรงให้รู้ว่าเวลาเนี้ยภาษีโรงเรือนของสถานอาบอบนวดต่อตารางเมตรนั้นเนี่ย รัฐเรียกเก็บในตารางเมตรเท่ากันกับภาษีโรงเรือนที่เรียกเก็บจากโรงเรียนอนุบาล
อันนี้เรื่องจริงหรือเปล่าคะ
นี่เรื่องจริงครับ ถ้าทำอย่างนี้มานานแล้วด้วย
<laughs> เออตั้งแต่ปีจำได้ไหมคะ
ตั้งแต่ปีมาโวแล้วฮะ
โอ้
แปลว่า
<laughs> อืม
เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยผู้คิดนโยบายภาษีโรงเรือนมองแค่ว่า
ค่ะค่ะ
ถ้าอาคารหลังนี้ติดอยู่ริมถนนใหญ่ควรจะสามารถปล่อยเช่าได้ในราคาเท่านี้
ค่ะ
ถ้าปล่อยเช่าได้ในราคาเช่านี้ไม่ว่าจะปล่อยเช่าไปทำอะไรก็ตามฉันขอเก็บเธอ
ค่ะ อ๋อ
5% ของราคาเช่าที่เธอจะได้
ค่ะ
มันก็เสร็จสิครับเพราะฉะนั้น ภาษีโรงเรือนของโรงเรียนอนุบาลจึงจ่ายอยู่เท่ากับภาษีของสถานบันเทิง
อาบอบนวด
อาบอบนวดอื่นๆเห็นไหมครับ
คือมันคือจริงๆแล้วก็คือว่ามันอาจจะเหมาะกับสถานการณ์ในช่วงเวลานั้นในสังคมเวลานั้น
เพราะสมัยนั้นใช่
ใช่ไหมคะ เพราะสมัยนั้นเนี่ยมันไม่เห็นความแตกต่างชัดเจนเรื่องของสถานบันเทิงอะไรเนี่ยมันไม่รุนแรงเหมือนอย่างปัจจุบันนี้
ใช่ครับ
อืม
เห็นไหมครับหรือแม้กระทั่งวันนี้เนี่ยภาษีศุลกากรของประเทศต่างๆจะลดลงได้เวลานี้จะต้องมาพูดกันไปเจรจากันในแกตไปเจรจาใน WTO จะต้องไปเอเปกซะก่อน
ค่ะ
แล้วกลายเป็นว่าฉันจะลดอันนี้เพื่อแลกอันนู้นกับเธอเพื่อจะได้มีการค้าขายกันการลดภาษีศุลกากรกลายเป็นเรื่องการส่งเสริมการค้าแต่ไม่ส่งเสริมเรื่องคุณภาพสิ่งแวดล้อมของตัวเอง
ค่ะ
ผมก็ถามว่าถ้าอย่างนั้นให้ความรู้ประชาชนเราว่า มันถึงเวลาหรือยังล่ะที่เราจะอยู่ดีๆไม่ต้องให้ใครมากดดันแต่เราลดภาษีนำเข้าสินค้าเครื่องจักรอุปกรณ์วัสดุที่ประหยัดพลังงาน
ค่ะ
ที่มาทำความสะอาดสิ่งแวดล้อมเวลาที่น้ำมันรั่วเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
น้ำมันรั่วไหลลงไปในทะเลนั้นมันจะต้อง มีโฟมมีอะไรต่างๆที่ไปดูดซับมันขึ้นมาถามว่าภาษีศุลกากรพวกนี้เราลดมันแล้วหรือยัง
อืม
หรือว่าเอาไว้ต่อรองกับคนอื่นเพื่อจะส่งออกไก่ส่งออกกุ้งกันอยู่แค่นี้
ค่ะ ค่ะ
ผมคิดว่าที่เจรจาเก่าเนี่ยไม่ได้ผิดแต่มันต้องคิดต่อไปอีกว่า การเมืองที่มองเห็นประชาชนและประเทศชาติเป็นที่ตั้งนั้นเนี่ยมันไม่ต้องไปอาศัยเรื่องเอาผลประโยชน์มาแลกกัน
ค่ะ
อาจารย์ประเวศวสีท่านได้กรุณาเขียนหนังสือเล่มใหม่ออกมาท่านพูดถึงเรื่องคำว่าการเมืองใหม่ ที่ไม่ใช่เงินเป็นใหญ่ แล้วผมคิดว่าอันเนี้ยเป็นแนวคิดที่ ต้องเอา ไปใช้
อาจารย์อ่านหนังสือเล่มนี้แล้ว
ครับ
เธอเป็นแนวทางที่นำไปใช้ได้เป็นการมองในอนาคตข้างหน้า
ใช้ได้ ใช่คือไม่ได้ย่ำอยู่กับการมองแค่ว่า การเมืองมีปัญหาการเมืองสกปรกแล้วเราก็ต้องไปเลือกตัวแทนเลือกผู้แทนของเราก็หน้าตาเหมือนเดิม
ค่ะ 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 ค่ะ
เลือกเสร็จแล้วก็ได้พฤติกรรมเดิมๆผมถึงได้อธิบายตั้งแต่ตอนต้นเลยฮะหนึ่งพฤติกรรมต้องเปลี่ยน
ค่ะ ค่ะ
แต่พฤติกรรมเปลี่ยนแล้วเนี่ยแต่วิธีการในการจัดการระบบนโยบายสาธารณะยังคงเหมือนเดิมคือทุกคนเข้ามาสุจริตไม่ฉกไม่ฉวยไม่กินแล้วเนี่ยนะครับ มันไม่ได้แปลว่าบ้านเมืองเจริญเองนะ
อืม ค่ะ
มันต้องทำให้ความต้องการของบ้านเมืองของพี่น้องประชาชนนั้นเนี่ยมันถูกแปลเป็นนโยบายโดยไม่ต้องมารอผ่านช่องแคบๆ
อืม
ของนักการเมืองสุจริตไม่กี่คน
ค่ะ ค่ะ
ไม่ได้นักการเมืองสุจริตไม่ใช่แปลว่าบ้านเมืองเจริญครับ
ค่ะ
นักการเมืองที่ทุจริตทำให้บ้านเมืองพังแน่นอน
อืม
นักการเมืองสุจริตบ้านเมืองก็พอไปได้ของตัวของเขาเองแต่ถ้าจะบ้านเมืองเจริญ
ค่ะ
ผ่านนักการเมืองอย่างเดียวไม่พอ
ค่ะต้องประชาชนด้วย
ต้องเป็นเรื่องที่ประชาชนตรงเลยเป็นประชาธิปไตยทางตรง
ค่ะ ค่ะเป็นเรื่องที่ดีถ้าเกิดว่าเป็นไปได้อย่างที่อาจารย์พูดแต่ก็อาจจะมีคนสงสัยว่าอ่ะแล้วเมื่อไหร่ล่ะณเวลานี้หรือแม้ว่าอาจารย์จะบอกว่าเริ่มแล้วล่ะประชาชนเริ่มจะเรียนรู้แล้วล่ะว่าประชาธิปไตยทางตรงเนี่ยมันต้องผ่านจากตัวฉันนะถ้าฉันไม่เห็นชอบเนี่ยนะคะมีสิทธิ์ที่จะไปแสดง ประชามติได้นะคะไปแสดงเรื่องของความคิดความเห็นได้อาจารย์มองว่าจะต้องใช้เวลาอีกนานไหมคะที่กว่าประเทศไทยจะไปถึงจุดตรงจุดนั้นซึ่งเขาอาจจะมองว่ามันเป็นการเมืองในอุดมคติ
ไม่นาน ผมพูดได้เลยเพราะว่าวันนี้เนี่ยไม่เคยมีใครคิดนะครับ ว่าคนอย่างคุณสารีอ๋องสมหวังจะมีตัวจริงในประเทศไทย มีใครเคยคิดว่า มูลนิธิคุ้มครองผู้บริโภคจะลุกขึ้นฟ้องในศาลปกครองสามารถ ยื้อถึงดึงเอา เขื่อนการไฟฟ้าฝ่ายผลิตทั้งหมดกลับมาคืนอยู่ในมือของคนไทยได้โดยฝีมือของภาคประชาชนนะครับ
ค่ะ ค่ะ
นี่ไม่ใช่นักการเมืองทำนะครับนี่เป็นเรื่องของภาคประชาชนทำใครเคยมีจินตภาพแบบนั้นบ้างไม่มี
อืม อืม อืม
แล้วใครเคยจะมองเห็นนะครับว่า คนที่ลุกขึ้นสู้และแสดงยืนหยัดว่าความไม่ถูกต้องแบบนี้ฉันไม่ยอม ในกรณีของคุณรัตนาบ้านสีดำ
ค่ะ
ลุกขึ้นแสดงให้เห็นเลยว่า ถึงยังไงฉันก็ไม่ยอมที่เธอจะไป ลงโทษข้าราชการที่ไปปลอมเอกสารสิทธิ์อันเป็นโฉนดตราครุฑของแผ่นดินแล้วเธอถูกตัดเงินเดือนเพียง2 เดือนแค่นี้ฉันไม่ยอม
อืม
ถ้าชาวบ้านนะครับเห็นว่าเรื่องไม่ถูกต้องไม่เป็นธรรมเขาไม่ยอมเนี่ย
ค่ะ
ผมเห็นแล้วครับว่าไฟดวงต่างๆมันถูกจุดขึ้นตามชุมชนตามที่ต่างๆเต็มไปหมดเลยเพียงแต่ว่าพรรคการเมืองต้องไม่ไปเป่ามันให้ดับโดยการพยายามบอกว่าเพราะฉะนั้นฉันจะให้นโยบายประชานิยมพวกเธอไม่ต้องไปเดือดร้อนทำของแบบนั้นหรอกเดี๋ยวฉันจะเป็นคนเอามาให้พวกเธอเอง
อืม ค่ะ
ไม่ใช่ พรรคการเมืองที่ถูกต้องในอนาคตจะต้องเป็นคนไปต่อเทียนร่วมกับเขาด้วยแล้วทำให้เทียนเหล่านั้นสุกสว่างเต็มไปหมดทั่วแผ่นดิน
ค่ะ ค่ะ
เกิดสัมมาชีพเกิดความเข้าใจที่ถูกต้องแล้วเขาลุกขึ้นแสดงออกสื่อสารมวลชนเป็นพลังที่สำคัญมากที่ทำให้เทียนเหล่านั้นเนี่ย มีแสงสะท้อนกระจกออกมาแล้วมันสว่างเต็มที่
อืม
พูดไปเหมือนกับอุดมการณ์จริงๆเหมือนอุดมคติแต่เชื่อไหมครับว่าการที่ทำให้ประเทศในโลกนี้เนี่ยมันก้าวมาสู่จุดที่สำคัญได้นั้นเนี่ย
อืม อืม ค่ะ
มันล้วนแล้วแต่ไม่ใช่มันเกิดไปด้วยอัตโนมัติของมันเองครับมันเป็นเรื่องที่การ
อืม
มีความมุ่งมั่นตั้งใจแล้วทำมัน
ค่ะ ค่ะ
ผมยกตัวอย่างให้คุณสุวณีฟังอีกเรื่องหนึ่งครับ
ค่ะ
สิ่งที่น่าตกใจเพราะถ้าเราบอกว่าโอ้มันเป็นไปไม่ได้หรอกต้องปล่อยให้มันไปตามขั้นบันไดไป
อืม
ช้าๆผมเรียนว่าอย่างนี้ครับ เวลานี้ ตัวเลขทรัพย์สินในประเทศไทยทรัพย์สินนะที่ดินสิ่งปลูกสร้างเงินทอง 100% ในประเทศไทยนั้นเนี่ย 55% ของทรัพย์สินในประเทศไทยเกินกึ่งเนี่ยนะ
ค่ะ ค่ะ
ถูกครอบครองโดยคนรวยที่สุด 20% แรกเท่านั้น
อืม
ส่วนคนจนที่สุด 20% สุดท้าย
ค่ะ
ที่ภาษาของสภาพัฒน์เรียกว่าจนดักดานคือไม่มีโอกาสที่จะก้าวขึ้นมาลืมตาอ้าปากได้นั้นเนี่ย
ค่ะ อืมอืม
เขาครองทรัพย์สินในประเทศอยู่ 4.25%
อืมมันแตกต่างกันอย่างชัดเจนค่ะ
ช่องว่างระหว่างความรวยความจนที่พูดกันมา 20 ปีที่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
ทางออกกว้างมากกว้างมากจนกระทั่งเราติดอันดับต้นๆของโลกแล้ว
ค่ะ
ในขณะที่ประเทศอื่นเขากำลังที่บอกว่าก้าวจากพัฒนาจากกำลังพัฒนาไปสู่พัฒนามากขึ้นนั้นเนี่ย
ค่ะ
เขาพัฒนาไปเรื่อยๆแล้วเนี่ย GDP เขาโตหรือเล็กก็ตามแต่ว่าช่องว่างระหว่างความรวยความจนเขาจะค่อยๆแคบลงของเราถ่างมากขึ้นมากขึ้น
ค่ะ เขาแคบลง เออเป็นในทางตรงกันข้าม
ความรุนแรงมันเกิด
เกิดจากอะไรคะอาจารย์
แน่นอน เพราะในที่สุดที่คนข้างล่างเนี่ยเขามีความรู้สึกว่า
ค่ะ
เขาไม่มีของจะกินเขาไม่มีที่จะอยู่เขาไม่มีที่ซุกหัวนอนแล้วมันมีจำนวนมากถึงขนาดแล้ว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วคนที่ร่ำรวยก็รวยจนไม่รู้จะทำอะไรจนจำไม่ได้แล้วว่าที่ดินของตัวเองอยู่ที่ไหน บ้างนะ ถ้าลองขับรถไปในกรุงเทพไปขับรถอยู่ในเทศบาลเมืองใหญ่ๆในประเทศไทยจะเห็นที่ดินรกร้างว่างเปล่าอยู่กลางเมืองเยอะแยะเลย
ใช่
ถามว่ามีเจ้าของไหมมีเจ้าของเป็นใครเป็นเศรษฐีเศรษฐีเหล่านั้นต้องการจะทำอะไรไหมไม่เพราะเขาบอกว่าเขาจะรอให้มันราคาดีกว่านี้แล้วค่อยขาย
ใช่ อ่า ไม่ทำ อืม
ก็เก็บไปแต่ชาวบ้านไม่มีที่ทำกินไม่มีที่ซุกหัวนอนถามว่ากรณี 55% มันจะต้องโตไปอีกเท่าไหร่ล่ะที่คนเหล่านั้นที่ 20% สุดท้ายเนี่ยเขาทนไม่ไหวนี่เป็นตัวอย่างที่หนึ่งนะครับ นี่ยังไม่นับถึงในพื้นที่ชุมชนชนบทต่างจังหวัด
ค่ะ
มีคนไปกว้านซื้อที่ตั้งแต่สมัยราคาที่ดิน
ค่ะ
ทำท่าจะบูม
บูมบูมฮะ
พอรู้ว่าถนนเส้นไหนจะวิ่งไปทางไหน
ค่ะ
ก็แห่กันไปกว้านซื้อออกมาปัจจุบันนี้เกษตรกรซึ่งเคยเป็น
ค่ะ
80% ของประเทศเหลืออยู่เพียง 11 ล้านคน
ที่มีที่ดินเป็นของตัวเองด้วยหรือเปล่า
ที่ยังเป็นเกษตรกรจริงๆ
อืม
ที่เหลือเป็นแค่ลูกจ้างในไร่นา
ค่ะ ค่ะ
นี่เป็นสัญญาณที่
ค่ะ
2สัญญาณที่3ภาษีเงินได้ของประเทศ
ค่ะ
ที่ใช้เป็นเงินเดือนจ่ายต่างๆของระบบราชการใหญ่ที่สุดเนี่ยนะเงินได้ส่วนใหญ่มาจากไอ้ภาษีเนี่ย ภาษีส่วนใหญ่ในประเทศจ่ายโดยคนชั้นกลางก็คือมนุษย์เงินเดือน
ใช่ค่ะ
อย่างท่านอย่างผม
ใช่ค่ะ
พวกเรารับเงินเดือนตอนปลายถูกหักเงินภาษีณที่จ่าย
ค่ะ
อัตโนมัติทุกคนเรียบร้อยอันนั้นหนีภาษีไม่ได้
ค่ะ ค่ะ
แต่คนที่ครอง 55% นั้นเนี่ย
อืม
เขามีนิติบุคคลเขาไปมีระบบการวางแผนภาษีเขาเสียกันไม่เท่าไหร่ละครับ
อืม อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยโครงสร้างภาษีใหม่ ต้องเป็นธรรมมันจึงจะสามารถคืนความเป็นธรรมนี้ได้ความเป็นธรรมที่จะคืนสู่ประชาชนส่วนใหญ่ของประเทศต้องทำด้วยระบบการเงินการคลังไม่ใช่ระบบการเมืองระบบการเมืองนั้นเป็นเรื่องว่าฉันมีมือยาวนี่ฉันเป็นมือของตัวแทนของประเทศแล้วฉันก็ไปคว้าเอามาจากคลังออกมาแล้วก็มอบให้คนก้อนนี้มอบให้คนกลุ่มนั้น
อืม นั่นน่ะสิคะนั่นน่ะสิคะ ค่ะ อ่า อืม ค่ะ ค่ะ
คนกลุ่มไหนเสียงดังมากฉันเอาไปโยนให้คนกลายเป็นคนชายขอบถูกตัดทิ้งไปหมด
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เพราะนั้นเนี่ย การเมืองแบบ ระบบตัวแทนนั้นเนี่ย
ค่ะ
ต่อให้ทำงานอย่างมีประสิทธิภาพสูงสุดก็สู้ระบบการเมืองที่ประชาธิปไตยทางตรงที่ประชาชนเป็นคนบอกเลยว่าต้องการอะไรแล้วมันเป็น
ค่ะ
โดยฐานข้อมูลที่ถูกต้องและเป็นธรรมด้วยนะฮะ
ค่ะ
พอเป็นเช่นนั้นแล้วไม่มีใครไปปฏิเสธมันได้
อืมค่ะงั้นถ้าอย่างนี้ถ้าเกิดว่าจะถามอาจารย์บอกว่าอาจารย์มองว่าถ้าระหว่างเรื่องของพรรคการเมืองถ้าเกิดว่าจะมีจำนวนมากพรรคสมมุติว่าเราย้อนไปถึงรัฐธรรมนูญปี39นะคะที่มีการเมืองพรรคการเมืองเกิดขึ้นเยอะแยะเลยกับการที่ทำให้พรรคการเมืองเหลืออยู่เพียงไม่กี่พรรคอย่างรัฐธรรมนูญปี40ยังไงถึงจะดีกว่ากัน
ไม่มีอะไรที่ดีไปกว่ากันเลยครับ เพราะข้อจริงๆแล้วถึงผมตอบด้วย2คำตอบคำตอบที่1ก็คือว่าประเทศไทยอยู่ได้มา 700-800 ปี โดยร่มเย็นเป็นสุขไม่ตกเป็นเมืองขึ้นใคร
ค่ะ
แผ่นดินอุดมสมบูรณ์ได้ด้วยทศพิธราชธรรมไม่ใช่รัฐธรรมนูญ
อืม
ไม่ใช่พรรคการเมืองอะไรทั้งสิ้น
ค่ะ
แต่ด้วยทศพิธราชธรรมแปลว่าธรรมของผู้ครองอำนาจ
ค่ะ
ธรรมของผู้มีอำนาจวันนี้ถ้าหากว่าพรรคการเมืองเมื่อไหร่ก้าวเข้าไปสู่การมีอำนาจต้องมีธรรมเหล่านั้น
อืม
คือธรรมของผู้มีอำนาจ
ค่ะ
นั่นเรื่องที่หนึ่งไม่ใช่รัฐธรรมนูญ